สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับก็เป็นการติวนะครับครั้งที่ห้านะครับ ก็เป็นประเด็นที่ เพิ่มเติมขึ้นเข้ามานะครับ จาก คนที่ ได้ไปสอบครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นข้าราชการพลเรือนนะครับ ในในคนที่ไปสอบครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับ ที่ไปสอบมาสนามส่วนกลางเนี่ยจะไม่มีตัวตัวประมวลจริยธรรมอันนี้นะครับ แต่ว่า ของมสามสิบแปด ควงเล็บสองเนี่ยอันนี้นะครับก็ก็เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ ถือได้ว่าเป็นแนวปฏิบัติหรือว่าเป็นมาตรฐานนะครับ ที่จะใช้ในการปฏิบัติงานของผู้ที่เป็นข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ประเภทที่มีวิทยาฐานะนะครับ ทั้งครูผู้สอนนะครับ ผู้บริหาร หรือว่ามสามสิบแปด ควงเล็บสองก็ตามแต่นะครับ ก็ต้องใช้เหมือนกันหมดนะครับ ตัวประมวลจริยธรรมนะครับ ก็ เป็น แนวปฏิบัตินะครับ ที่ส่งเสริมถึง ความเป็นคนดีนะครับ ถ้าให้พูดง่ายๆนะครับ เนื่องจากว่า ประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยนะครับ ได้มีการประกาศ ปี สองห้าหกสอง นะครับ ได้มีการประกาศพรบ มาตรฐาน ทางจริยธรรม ครับมีการประกาศพรบมาตรฐานทางจริยธรรม ซึ่งตัวพรบนี้นะครับ ก็ได้มี หลักเกณฑ์นะครับ มีแนวปฏิบัติเพื่อที่จะให้ข้าราชการ ทุกเหล่าเลยนะครับ เพราะว่าในตัวพรบมาตรฐานจริยธรรมเนี่ยเขาบอกไว้ว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยครับก็จะหมายถึงกระทรวงทบวงกรมต่างๆนานาเลยนะครับ ที่เป็นหน่วยงานราชการนะครับ รวมไปถึง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยนะครับ และเขาก็ยังบอกอีกว่า องค์กรกลางบริหารงานบุคคลเนี่ยตามพรบมาตรฐานจริยธรรมเนี่ยนะครับ องค์กรกลางบริหารงานบุคคลเนี่ยรวมไปถึงกพนะครับ ก็คือคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนนะครับกพอนะครับกพอก็คือคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษา หรือว่าเป็นข้าราชการที่อยู่ในมหาลัยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงกคศก็คือคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยนะครับ ก็คือรวมหมดเลย นะครับ ทีนี้ พอรวมหมดเลยเนี่ยนะครับ ตามพรบนี้นะครับเขาก็บอกไว้ว่า ให้องค์กรกลางบริหารงานบุคคลนะครับ ของข้าราชการทุกประเภทเลยนะครับ ให้ไปออก ประมวลจริยธรรมนะครับให้ไปออกขึ้นมาเพื่อใช้เป็นแนวปฏิบัตินะครับ ให้แก่ข้าราชการในสังกัดองค์กรกลางบริหารงานบุคคลของข้าราชการแต่ละประเภทนะครับ ซึ่ง ตัวพรบมาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ยนะครับ ก็ได้ออก มาตรฐานไว้นะครับว่าคนที่จะเป็นข้าราชการเนี่ยนะครับ ต้องมีหลักเกณฑ์การประพฤติปฏิบัติ ที่บ่งบอกว่าเป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยนะครับ มีทั้งหมดเจ็ดข้อ ในตัวพรบ มาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ยนะครับบอกไว้ว่า องค์กรกลางบริหารงานบุคคลที่จะไปออก ประมวลจริยธรรมของข้าราชการแต่ละประเภทนั้นๆเนี่ยต้องไปออกตามนี้โดยเอาเจ็ดข้อตามพรบนี้นะครับ เอาไปออกแต่ว่า ห้ามน้อยนะครับห้ามน้อยกว่าเจ็ดข้อนี้ บางข้าราชการบางประเภทเนี่ยอาจจะไปเพิ่มเติมขึ้นมาอีกได้นะครับเพิ่มเติมให้มันนอกเหนือจากเจ็ดข้อตามพรบมาตรฐานทางจริยธรรม แต่ว่า จะไปน้อยกว่าเจ็ดข้อ ที่ตั้งไว้เนี่ยไม่ได้นะครับ ดังนั้นก็เลยเป็นที่มาว่ากคศ หรือว่าคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งเป็นองค์กรกลางบริหารงานบุคคล ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือว่าคศนั่นเอง นะครับกคศก็เลยต้องมาออก ประมวลจริยธรรมนะครับของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยล้อมาจากเจ็ดข้อของพรบมาตรฐานทางจริยธรรมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ แต่ ตัวประมวลจริยธรรมนะครับที่กคศออกมาเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีเจ็ดข้อ ตามที่พรบมาตรฐานทางจริยธรรมออกมานะครับ แต่ตัวประมวลที่กคศออกนี้มีทั้งหมดแปดข้อด้วยกันนะครับ โดยมีการเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งข้อ ก็คือมากกว่าพรบมาตรฐานทางจริยธรรมหนึ่งข้อ นะครับ ถามว่ากคศเนี่ยนะครับ เขามีประมวลจริยธรรม ของข้าราชการครูขึ้นมาทำไมนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ มีขึ้นมาตามกฎหมายนะครับตามกฎหมายที่เขาบอกให้มี นะครับ มีตามกฎหมายที่เขาบอกให้มีเพราะตัวพรบมาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ยนะครับ เขากำหนดไว้เลยว่า หน่วยงานของรัฐนะครับข้าราชการทุกประเภทต้องปฏิบัติตามประมวลมาตรฐานทางจริยธรรม ถ้าเกิดว่าข้าราชการประเภทไหนไม่มี ก็ให้องค์กรกลางบริหารงานบุคคล ไปออกประมวลจริยธรรมให้แก่ข้าราชการประเภทนั้นๆให้แก่ข้าราชการในสังกัดของตนเอง อันนี้คือข้อแรกนะครับก็คือกคสเนี่ยออกตามกฎหมาย ซึ่งพรบเนี่ยเป็นกฎหมายแม่นะครับเป็นกฎหมายที่มีฐานะเหนือกว่านะครับ ส่วนข้อที่สองนะครับถามว่ากคสออกมาทำไมนะครับกคส ก็ออกมาเพื่อใช้เป็นหลัก ในการประพฤติ ปฏิบัติตน ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษานะครับ อีกเหตุผลหนึ่งนะครับเนื่องจากว่า ผู้ที่เป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งที่มีใบประกอบวิชาชีพ นะครับตัวอย่างเช่น ครู ศึกษานิเทศ ผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารการศึกษา นะครับ ตำแหน่งเหล่านี้นะครับ เขามีใบประกอบวิชาชีพ ซึ่งใบประกอบวิชาชีพเนี่ยนะครับ เขาจะต้องมีหลักเกณฑ์หรือจรรยาบรรณในการประกอบวิชาชีพอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่มีใบประกอบวิชาชีพเนี่ยเขาก็จะต้องปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพอยู่แล้ว แต่บุคลากรทางการศึกษาหรือว่ามสามสิบแปด ควงเล็บสองเนี่ยนะครับ เราไม่ได้มีใบประกอบวิชาชีพนะครับดังนั้นอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับกคสก็เลยจะต้องมีประมวลจริยธรรมนี้ขึ้นมาด้วยเพื่อให้พวกเราที่เป็นมสามสิบแปด ควงเล็บสองเนี่ยนะครับได้มีหลักในการประพฤติปฏิบัติตนนะครับเพื่อให้เป็นไปตามคุณธรรมจริยธรรมหรือสิ่งที่ถูกต้องดีงามเป็นไปตามมาตรฐานทางสังคมหรือสิ่งที่สังคมยอมรับนะครับ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่สิบกันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเนื่องจากว่าตัวประมวลจริยธรรมเนี่ยได้บอกไว้ว่า ให้มีผลบังคับใช้วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับ วันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยนะครับ คือวันที่เก้ากันยายนนะครับคือวันที่เก้ากันยายน นะครับ ดังนั้นวันถัดมานะครับก็คือวันที่สิบกันยายน ปีสองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ขออนุญาตแก้ไขตรงนี้นะครับ นะครับปีหกสี่นะครับออกมาตั้งแต่ปีหกสี่แล้วนะครับ ซึ่ง บางท่านถามว่าอ้าว ทำไมในตัวประมวลจริยธรรมเนี่ยนะครับเขาประกาศไว้ตั้งแต่วันที่สามสิบกรกฎาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งผู้ที่ประกาศเนี่ยคือ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ผู้ที่ประกาศนะคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่ง เป็นประธานกคศ นะครับ ตามกฎหมายของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้กำหนดให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานกคศนะครับ ซึ่งประธานกคศณขณะนั้นเนี่ยได้ประกาศไว้ณวันที่สามสิบกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ว่า เวลาที่เราจะดูกฎหมายเนี่ยนะครับ เราจะดูแค่วันที่สั่งเนี่ยไม่ได้นะครับไอ้วันที่เขียนไว้ว่าประกาศณวันที่เท่าไหร่เนี่ยนะครับคือวันที่สั่ง แต่วันที่ตีพิมพ์ลงในราชราชกิจจานุเบกษาหรือวันที่ออกมาในสื่อสิ่งพิมพ์หรือเว็บไซต์จริงๆเนี่ยคือวันที่เก้ากันยายน ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเราเลยถือว่า วันที่เก้ากันยายนเนี่ยนะครับ เป็นวันที่ตีพิมพ์ นะครับเป็นวันที่ตีพิมพ์ หรือวันที่ประกาศเผยแพร่นะครับหรือวันที่ประกาศเผยแพร่ แต่วันที่สามสิบกรกฎาคม คือวันที่สั่ง ก็คือสั่งณวันที่สามสิบ นะครับแต่ได้ลงตีพิมพ์หรือมาประกาศให้ใช้จริงๆในวันที่เก้ากันยายนดังนั้นประมวลจริยธรรมข้าราชการครูเลยมีผลตั้งแต่วันที่สิบกันยายน ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ขออนุญาตแก้แก้ไขปีนิดนึงนะครับจากสองห้าหกหกนะครับแล้วก็เป็นสองห้าหกสี่นะครับ อ่าทีนี้ ก็บอกว่าอะไรอีกนะครับคศนะครับคศ ต้องประพฤติปฏิบัติตนเพื่อรักษาจริยธรรมทั้งแปดข้อนี้ อย่างเคร่งครัด อยู่เสมอนะครับก็คือทุกขณะจิตนะครับหายใจเข้าหายใจออกก็ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับ อ่าบางคนถามว่า แล้วประมวลจริยธรรมของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษานี้นะครับ คนที่ปฏิบัติ เป็นแค่ข้าราชการอย่างเดียวใช่หรือไม่นะครับคำตอบคือไม่ใช่นะครับ ในตัวประมวลเนี่ยบอกไว้ว่า ให้ทั้งผู้ที่เป็นพนักงานราชการ เป็นครูอัตราจ้างเป็นลูกจ้าง หรือผู้ที่ปฏิบัติงานอื่น ในหน่วยงานการศึกษาไม่ว่าจะเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย พนักงานขับรถยนต์ นะครับพนักงานทำความสะอาดทุกอย่างเลยที่ทำงานอยู่ในโรงเรียนในเขตพื้นที่ในศูนย์การศึกษาพิเศษนะครับใน สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดที่อื่นหมดเลยนะครับ ต้องปฏิบัติด้วยไม่ใช่ว่าเฉพาะแค่ข้าราชการครูอย่างเดียวนะครับ ผู้ที่เป็นข้าราชการครูนะครับพนักงานราชการนะครับครูอัตราจ้างลูกจ้างผู้ปฏิบัติงานอื่นต้องใช้ทั้งหมดต้องปฏิบัติทั้งแปดข้อนี้โดยเคร่งครัดนะครับ แล้วก็หากมีปัญหาอะไรก็ให้รัฐมนตรีซึ่งเป็นประธานกคศโดยตำแหน่งเป็นผู้รักษาการนะครับ อ่ะมาดู แปดข้อมีอะไรบ้างนะครับข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจะพบเจอมาโดยตลอดนะครับอย่างเมื่อวานนี้ที่เราคุยกันเรื่องพรบระเบียบข้าราชการครูนะครับปีสองห้าสี่เจ็ดนะครับในตัวพรบนี้ก็ได้บอกถึงข้อปฏิบัติแล้วก็ข้อห้ามนะครับซึ่งข้อปฏิบัติอย่างแรกเลยก็คือต้องยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ นะครับ สถาบันหลักของประเทศก็จะมีสามสถาบันก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ แล้วก็การปกครอง ระบอบประชาธิปไตย นะครับประชาธิปไตยอย่างเดียวไม่ได้ต้องเป็นระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขด้วย นะครับข้อแรก ข้อที่สองนะครับ ต้องซื่อสัตย์สุจริตนะครับมีจิตสำนึกที่ดี รับผิดชอบต่อหน้าที่นะครับต่อหน้าที่อย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับต้องรับผิดชอบต่อผู้ที่เกี่ยวข้องด้วย ในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ ข้อที่สามนะครับผู้ที่เป็นข้าราชการครูนะครับต้องกล้าคิดกล้าเสนอความคิดกล้าตัดสินใจนะครับเจออะไรที่มันเป็นเรื่องด่วนๆเรื่องที่มันสำคัญต้องเลือกก็ต้องเลือกนะครับกล้าแสดงออกนะครับแล้วก็กล้าที่จะกระทำในสิ่งที่มันถูกต้องชอบธรรมนะครับ อ่ะมาดูข้อที่เพิ่มมานะครับ จากประมวลอ่าพรบมาตรฐานทางจริยธรรมคือข้อนี้นะครับ ก็คือเรื่องของการมีจิตอาสา มีจิตสาธารณะนะครับจิตอาสาก็คือใครอยากให้ช่วยเหลือก็ช่วยนะครับจิตสาธารณะคือเห็นอะไรที่มันจะเป็นประโยชน์แก่สาธารณะนะครับเราก็ยินดีที่จะไปร่วมมือหรือยินดีที่จะทำโดยที่ ไม่ได้มีผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้นนะครับ มุ่งประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวหรือพวกพ้องนะครับ มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานนะครับข้อที่ห้าเวลาทำงานผลสัมฤทธิ์คืออะไรผลสัมฤทธิ์คือความสำเร็จ เวลาทำงานเราต้องมุ่งทำในสิ่งที่มันจะ เป็นผลสำเร็จนะครับ มุ่งมั่นในการทำงานอย่างเต็มกำลังนะครับเต็มความสามารถ ที่สะท้อนถึงคุณภาพผู้เรียนและคุณภาพการศึกษา นะครับ ต่อมานะครับก็คือการปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัตินะครับ นี้สำคัญมากเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกท่านเนี่ยนะครับ เป็นนักวิชาการศึกษาม สามสิบแปด ควงเล็บสองนะครับเดี๋ยวท่านจะได้ไปปฏิบัติงานที่สำนักงานเขตนะครับท่านก็จะไปเจอพนักงานนะครับไปเจอเพื่อนร่วมงานไปเจอประชาชนผู้ที่มาติดต่อราชการเราไม่สามารถเลือกที่รักมักที่ชังได้นะครับต้องปฏิบัติงานอย่างเท่าเทียมนะครับไม่ใช่ว่าคนนี้นะครับมีของติดไม้ติดมือมาเรื่อยเลยนะครับเราก็อาจทำให้ก่อนนะครับไม่ได้นะครับเราต้อง ทำให้เสมอต้นเสมอปลายนะครับ ต่อมาก็คือการดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีเป็นต้นแบบที่ดีได้นะครับแล้วก็รักษาภาพลักษณ์ด้วยนะครับเพราะว่าเราเป็นข้าราชการครูนะครับอย่างที่บอกว่าอ่าทำไมนะครับทำไมติวเตอร์ถึงเรียกทุกท่านในที่นี้ว่าคุณครูนะครับเหตุผลก็เพราะว่าเวลาที่ทุกท่านไปทำงานที่เขตเนี่ยนะครับหรือว่าทุกท่านเนี่ยไปอยู่ที่ส่วนกลางก็ตามแต่นะครับ คนที่เขา มาติดต่อราชการเนี่ยเขาไม่รู้หรอกนะครับว่าตำแหน่งเราเนี่ยเราไม่ได้เป็นผู้สอนหนังสือเราเป็นนักวิชาการศึกษาเราปฏิบัติงานในฐานะ ผู้ที่สนับสนุน support การทำงานด้านการศึกษาของครูที่โรงเรียนนะครับแต่เขาเห็นว่าเราอยู่ที่สำนักงานเขตนะเขาจะมองเลยว่าโอ้โห คนที่มาอยู่ที่เขตเนี่ยนะครับต้องเป็นคนที่ เก่งแน่นอนเลยเพราะว่าอยู่บนสำนักงานคอยดูแลครูคอยคุมครูอีกทีนึงเขาจะมองอย่างนี้นะครับเขาก็จะเรียกเราอาจารย์อาจารย์หรือไม่ก็เรียกครูนะครับเพราะฉะนั้น ทุกคนเนี่ยนะครับในเมื่อเขามองเราว่าเออว่าเราอยู่ในสถานะนี้บทบาทนี้นะครับซึ่งตัวเราเองเนี่ยเราก็อยู่ในสถานะที่เป็นข้าราชการครูจริงๆนะครับเราก็เลยต้องเป็นแบบอย่างที่ดีด้วยแล้วก็รักษาภาพลักษณ์นะครับไม่ไปกระทำในสิ่งที่มันจะส่งผลเสียนะครับหรือทำให้คนอื่นเขามองว่าโอ้ทำไมข้าราชการครูนะครับคนที่อยู่ที่บนสำนักงานหรือคนเป็นครูอาจารย์เนี่ยดูแย่จังอะไรเงี้ยนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ สุดท้ายก็คือเคารพในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์นะครับคำนึงถึงสิทธิเด็ก แล้วก็ยอมรับความแตกต่างของบุคคลยิ่งปัจจุบันนี้นะครับ เราอาจจะได้ยินบ่อยนะเกี่ยวกับแนว แอล จี บี ที คิว อะไรเงี้ยนะครับที่เป็นเพศทางเลือกเนี่ยนะครับก็ปฏิบัติอย่าง เท่าเทียมกันนะครับไม่เลือกที่รักมักที่ชังไม่ถือว่าแบ่งหญิงชายนะครับไปแบ่งเป็นเพศอื่นอะไรเงี้ยนะครับก็คือถือว่าทุกคนนะครับเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมวิชาชีพเป็นประชาชนเหมือนกัน อ่ะลองมาดู นะครับ หน่วยงานใดนะครับเป็นผู้ที่กำหนดประมวลจริยธรรม ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ อันนี้นะครับข้อสอบก็อาจจะถามได้นะครับว่าหน่วยงานไหนเป็นเป็นหน่วยที่กำหนดซึ่งหน่วยที่กำหนดคืออะไรนะครับ คือองค์กรกลางบริหารงานบุคคลนะครับองค์กรกลางบริหารงานบุคคล องค์กรกลางบริหารงานบุคคลคืออะไร คือองค์กรที่ทำหน้าที่ในเรื่องของงานบุคคลเช่นแต่งตั้ง นะครับโยกย้ายนะครับเลื่อนขั้น นะครับ ลงโทษ วินัย อันนี้คือเรื่องของงานบุคคลนะครับ ซึ่งองค์กรหรือคณะที่ทำหน้าที่ในการบริหารงานบุคคล ของข้าราชการครูคือนะครับ ข้อนี้จะมีสองข้อที่ทุกท่านอาจจะสับสนนะครับ แต่องค์กรที่ทำหน้าที่ในการบริหารงานบุคคลต้องอยู่ในรูปของคณะกรรมการนะครับไม่ได้อยู่ในรูปแบบของสำนักงานเพราะฉะนั้น ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่สามนะครับ องค์กรที่ทำหน้าที่ เป็นองค์กรกลางบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูก็คือกคศนั่นเองนะครับไม่ใช่สำนักงานกคศนะครับมีหลายท่านตอบผิดนะครับมีมีมีท่านที่เคยมาเล่าให้ฟังนะครับว่าสับสนนะครับ ถ้าเขาพูดถึงองค์กรกลางเมื่อไหร่ปุ๊บให้เราตอบกคศทันทีนะครับ